เติมและตารางการออกอากาศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ที เอส ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สื่อสารฉับไวใส่ใจบริการ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอากาศบ้านเราค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้ง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการอากาศบ้านเราค่ะ กับช่วงเที่ยงของวันศุกร์นะคะ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ มาเจอกันค่ะ วันนี้ดิฉันรสปิยาโลนุชิตมาพร้อมกับคุณชัยชาญสิทธิวรนันท์ สวัสดีค่ะ คุณชัยชาญ
ครับสวัสดีครับคุณรปิยาและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับผม
ค่ะ วันนี้เรามาเป็นมวยสำรองใช่ไหมคะ
ครับผม
<laughs> ท่านผอ.สมควรกับน้องพิน วันนี้ติดภารกิจทั้งคู่เลยนะคะตอนนี้ภารกิจค่อนข้างที่จะมากเลยนะคะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าถึงจะเป็นมวยสำรองนะคะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รับฟังรับชมอยู่ณขณะนี้ก็สามารถสอบถามอากาศกับเราได้นะคะ ที่เช่นเคยค่ะ หมายเลขเดิมค่ะ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม และ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ รวมถึงที่เพจ Facebook Weather Radio นะคะ ตอนนี้ก็มีการไลฟ์สดถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้นะคะ และก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube TMDRadio ค่ะ มาติดตามอากาศกันนะคะ ชื่อในรายการก็บอกแล้วว่าเป็นอากาศบ้านเรา ฉะนั้นเราจะต้องมาดูอากาศบ้านเราตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ครับผม
จนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูอากาศ โอ้โห ขอย้อนไปเมื่อวานสักนิดนึงช่วงเย็น คุณชัยชาญ ทำไมฝนตกขนาดนั้น ตกมากมายเลยนะคะ
<chuckles>
แถวบางนาแถวนี้นะคะ ตกแบบเรียกได้ว่าอั้นมานานมากเลย ปกติแล้วแถวเนี้ยก่อนหน้านี้จะตกแบบหยิมๆ ตกแบบน่ารักน่ารัก
ครับ
เมื่อวานนี้ถล่มทลาย ลมก็แรงด้วยนะคะแถมฝนก็หนักด้วย
อะฮะ ครับ
มาดูซิว่าเป็นเพราะอะไรคะเมื่อวานช่วงเย็น
ก็บอกว่าแจ็คพอตนะเนาะ
แจ็คพอตใช่ไหมคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแจ็คพอตนะฮะ
แจ็คพอตค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้ตก
นานมาก
อ่า อ่า หลายวันแล้วที่กรุงเทพไม่ได้รุนแรง
อั้นๆมา
นะฮะ อันอันเหมือนเหมือนกับอั้นไว้นะฮะเหมือนกับอั้น
ค่ะ ใช่ค่ะตกแบบยิ้มๆนะคะ <laughs>
<laughs> นะฮะ เมื่อวานมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เราเข้ามานั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับอั้นไว้นั่นแหละนะครับผมนะฮะ เพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีแนวพัดสอบที่เกิดขึ้นอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆแถบนี้ เพราะฉะนั้นและการยกตัวของอากาศที่ดีในช่วงนี้และความชื้นที่เหมาะสมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับนะฮะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่า ในระดับผิวพื้นและในระดับที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งประมาณสิบเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยเขาเอื้อต่อการเกิดของเขานะฮะ เพราะฉะนั้นมันหลายๆอย่างที่มันลงตัวกันนะฮะ
ค่ะ
หลายๆอย่างที่ลงตัวกัน มันก็เลยว่ากรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็เลยเป็นลักษณะของฝนที่ค่อนข้างหนักนะครับผมนะ
หนักมากด้วย
ครับ ก็ที่เราวัดได้เนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดมากนะแต่ต้อง
ค่ะ แต่ความรู้สึกของเรา
ความรู้สึกของเรามันดูเหมือนหนักมากนะครับแม้กระทั่งของกทมเองที่วัดมาเองเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์แค่หนักมันไม่ถึงกับหนักมากนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่ก็คนใช้อยู่ประชาชนทั่วไปที่อยู่บนท้องถนนอะไรเงี้ยก็อาจจะดูว่ารุนแรงเพราะว่ามันเขาเรียกว่าฝนแรงดีกว่ามันไม่ใช่ฝนหนัก
ค่ะฝนแรงค่ะ
นะฮะฝนแรงนะฮะพอมันมาฟูโอ้แบบว่าค่อนข้างที่เอ่อเราออกไปไม่ได้กันละกันเปียกถ้าไม่มีอุปกรณ์นะฮะ
ค่ะ ร่มก็เอาไม่อยู่ <chuckles>
<laughs>
ค่ะ ร่มก็อาจจะปลิวได้เมื่อวานนี้ก็หายไปคันนึงค่ะ
ครับ
คุณชัยชาญเสียดายมากเลยอะค่ะก็ถือๆอยู่แล้วพอ
อืม <chuckles>
อ่า พอเข้าไปอยู่ในที่ร่มใช่ไหมคะก็เก็บร่ม
ครับ
พอเก็บไปเก็บมาเก็บใส่กระเป๋า ไม่รู้ทำแบบไหนค่ะ
อืม
กับร่มหล่นหายไปเลยเสียดายค่ะ
โอ้โห
ไปตามหาก็ไม่เจอแล้ว
ตายไม่รู้ไปอยู่ที่ใครแล้วนะ <chuckles> ครับในวันนี้ครับเปรียบเทียบกับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมันดูว่าเยอะไปแล้วนะ
ไปอยู่ที่ใครแล้วก็ไม่ทราบค่ะ ค่ะ
เออว่ามันเหมือนกับปลดปล่อยพลังงานนี่แหละนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะยังมีอีกวันหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวานแล้วนะครับผมนะฮะถ้าจะมีโอกาสก็คงจะเป็นช่วงบ่ายออกไปเย็นนู่นนะฮะต้องระวังในช่วงของเลิกงานนิดนึงนะฮะอาจจะมีฝนที่เกิดขึ้นได้นะครับผมนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ แต่ไม่ ไม่มากเท่าเมื่อวานแล้ว
ไม่มากเท่าไม่มากเท่าแต่ก็จัดว่าเปียกการติดขัดจราจรย่อมมีแน่นอนถ้าฝนตกในช่วงสามโมงสี่โมงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ แถวบางนาเนี่ยเหรอคะ หรือว่าทั่วกรุงเทพมหานครเลย
ทั่วทั่วทั่วไปทั่วทั่วไปเพราะว่าฝนในพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นไอ แล้วมันมันจะเคลื่อนจากตะวันตกมาทางตะวันออกนี่แหละนะครับผมนะฮะฝนของกรุงเทพเองเนี่ย
ค่ะ
คือมันมีลักษณะที่ว่ากรุงเทพมันใกล้
ทะเล
ทะเล
ค่ะ
นะและช่วงกลางวันเนี่ยมันเป็นลักษณะของลมทะเลที่เข้ามา
ร้อน ค่ะ
พื้นดินเรามันร้อนลมทะเลก็เข้ามาด้วย
มีความชื้นเข้ามา
ใช่และไอ้ลมลมหลักของเราเนี่ยมันเป็นลมตะวันตกนะลมปกติเป็นลมตะวันตกอยู่แล้วพอกลางวันเนี่ย
ค่ะ
ลมทะเลมันมีกำลังแรงนะฮะมันก็พัดขึ้นมาก็ลมพัดสอบที่เกิดขึ้น เป็นปกติของกรุงเทพเลยนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย
ค่ะ
แล้วฝนไอ้แบบเนี้ยฝนในช่วงบ่ายๆนะฮะช่วงบ่ายก็เกิดขึ้นได้จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาวะอากาศในช่วงนั้นๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หลาย ๆ ปัจจัยรวมตัวกันค่ะ ก็ทำให้เกิดฝน
ใช่ใช่
โดยเฉพาะแถว ๆ บางขุนเทียนแถวนั้น จะตกเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะค่ะ
<chuckles> ครับผม
ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของอากาศค่ะ ขอรับสายในวันนี้นะคะ อ่า พี่เยาวเรศจากบางพลีสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรุปญาสวัสดีค่ะคุณชัยชาญ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
คิดถึงว่าอะไรคุณชัยชาญ
<laughs>
เนี่ยคุณคุณคู่เมื่อกี้เนี่ยบางนาพอๆกับบางทีเลยอ่ะมันตั้งหลักแบบมันตั้งหลักมาเนี่ยสี่โมงนะทั้งฟ้าทั้งลมเลยอ่ะเมื่อวานน่ะ
<chuckles>
ครับ
พอพอสักพักนะ ห้าโมงครึ่งเอาแล้ว
เอาแล้วค่ะ
กระหน่ำ
<chuckles>
กระหน่ำไม่อยู่เลยตกเยอะด้วยตกนานด้วยมันแบบคุณว่าเมื่อกี้เนี่ยแหละโอ้
<chuckles>
ค่ะ
ตกนานเลย มันไม่ไม่ยอมเลิกเลยอ่ะ
มันไม่ยอมเลย
ค่ะ อั้น
ถูก
ครับ
มานานค่ะ
เอาไว้
<chuckles>
ไม่อ่าน <laughs> จะพูด
<chuckles>
อ่านไม่นานจะ ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งยันหกโมงครึ่งอ่ะ
โอ้โหชั่วโมงหนึ่งครับ
จนถึงจะ ชั่วโมงไม่ใช่ชั่วโมง
อืม
แล้วมันมันก็หายไปนะโอ้ย มันก็ไอ้นี่เองมันจะพัมมันพัมยันทุ่มเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
มันแบบตกตกไม่เยอะนะพัมพัมหัวตกเล็กน้อยอ่ะ
ครับ
มันก็ก็ก็ทุ่มนึงมันก็หายไปเลย
ค่ะ
โอ้โหสะใจมาก
ใช่ใช่
สะใจ
เลย
<laughs> หลาย
<chuckles>
ๆ ท่านก็น่าจะสะใจนะคะ ค่ะ
โอ้โห แล้ววันนี้ท้องฟ้าเขาปิดนะเนี่ย
ท้องฟ้าเอง
เมฆเต็ม
มันมันไม่ได้เปิดมากอะครับผมนะฮะมันยังมีลักษณะของเมฆชั้นสูงที่บังอยู่เนาะ
เออเออ เออ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วไอ้ตอน
เมฆเต็มเลยอ่ะ
ใช่ตอนบ่ายๆนี้ยัง ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับนะฮะเพราะว่าไอ้ทางแถบ ที่พี่เยาวเรศอยู่เนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ว่า
จะบอกตั้งแต่มันเช้าแล้วโทรไม่ติด
มันเหมาะมันเหมาะ
มันเหมาะที่จะมีฝน
<chuckles> มันเหมาะ
<chuckles> ช่วงบ่าย ๆ นะคะ <chuckles>
<chuckles>
โทรอะไรเช้าเช้ากดไม่ถูกกดไม่ติดเลยอ่ะ
อา
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่าแค่นี้นะค่าหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
เวลา
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เยาวเรศค่ะ ก็ยินดีด้วยสำหรับ อ่า ผู้ที่ต้องการฝนนะคะ ฝนก็ตกลงมาแล้ว แต่ว่ายังมีบางพื้นที่ที่ฝนยังไม่ทั่วถึงนะคะ อย่างที่ใน
ครับ
Facebook Live ค่ะ คุณชัยชาญคะ มีท่านหนึ่งบอกว่า ฝนยังไม่ได้เลยที่พิจิตร บอกว่าฝนไม่ตกเลยคุณนิรุตค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ค่ะ แถวแถวเหนืออะค่ะ แถวแถวเหนือเป็นยังไงบ้างคะวันเนี้ย
เหนือล่างไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ?
มันจะไปได้เหนือบนนะฮะเหนือบนหมายถึงว่าไอ้จังหวัดที่อยู่ขอบขอบอ่ะ
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเชียงรายพะเยาน่านนะฮะ
ค่ะ
อ่าแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
ตากตัวเชียงใหม่ก็โดนแค่บางส่วนเอง
อะฮะ
นะฮะไอ้ตอนล่างนี่มันมันเหมือนเว้าไป
ค่ะ ก็คือที่โดนเนี่ย
เว้าหาย
ก็คือจะอยู่แบบ แบบ อ่า ขอบชายแดน
ขอบขอบใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ขอบของชายแดน อย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ตกที่แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอน
อือฮึ
ค่ะ อย่างจังหวัดตากเนี่ยก็ตกแถว ๆ แม่สอด
แม่สอดใช่
ค่ะเชียงใหม่ก็ไปแถว ๆ อมก๋อย ค่ะถ้าเป็นทางเชียงรายก็ตกแถว
<laughs>
ๆที่ติดกับแม่สาย
แม่สายนั่นแหละ แม่สายที่ลงมาอีกนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่พื้นที่ที่เข้ามาข้างในเนี่ย
ไม่มันไม่ค่อยได้
ไม่มี ไม่ค่อยมีฝน
นะครับลำปางก็โดนแค่ข้างบนแต่ก็ปริมาณฝนก็ไม่ได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงกลางประเทศเลยผมว่าตรงกลางประเทศเนี่ยภาคกลางเองแล้วก็เหนือเหนือล่างกลางบนอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะอีสานตอนใน
ฮะอีสานตอนในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น้อย
ค่ะ
นะฮะมีก็ปริมาณไม่มาก
ค่ะ อย่างถ้าตอนนี้คุณผู้ชมรับชมทาง
นะฮะ
Facebook Live นะคะ จะเห็นเลยว่าพื้นที่ฝน ช่วง กลาง ๆ ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ค่ะไม่มีเมฆเลย ค่ะ มีก็นิดเดียวเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันเป็นลักษณะของมรสุมก็คือได้รับลมมรสุมก็คือซีกตะวันตกของประเทศไทยนี่แหละ
อืมค่ะ
นะฮะว่าถ้าถ้ามันเชิดสูงหน่อยก็จะเป็นทางด้าน ภาคเหนือภาคกลางด้านตะวันตก
ค่ะ
ถ้ามัน มุมของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย กดลงมาค่อนมาทางตะวันตกหน่อยก็จะภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นทั้งแถบได้เหมือนกันนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ภาคภาคตะวันออกของเราเนี่ยก็จะเป็นด้านรับลมมรสุมอีกตัวหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็น อันนี้คือปัจจัยของมรสุมนะฮะแต่ไอ้ส่วนขอบบนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นจากอ่าวตังเกียบ้างเวียดนามบ้างอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีอิทธิพลในการทำให้เกิดฝนที่เกิดขึ้นแต่ตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
มรสุมมันกลับข้ามมัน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 ถึงแต่ว่ามันติดเขาตะนาวศรี
ไปไม่ถึง ข้ามไปข้ามมา อืม ค่ะ
ติดเขาตะนาวศรีปุ๊บมันก็จะข้ามข้ามเป็นเมฆแผ่นฝนตกลงมาก็ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
นะยกเว้น
หมายถึงว่าพอติดเขาปุ๊บ ถ้าไม่แรงพอข้ามเขามาไม่ได้
ครับข้ามมาไม่ได้ข้ามค่าแรงค่าแรงจริงมันก็ข้ามมาได้เหมือนกันแต่ว่าไอ้เมฆที่เกิดตัวเป็นแนวตั้งเนี่ยเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะเป็นลักษณะของเมฆแผ่น
แบบนั้นใช่ไหมคะ? ค่ะ อ๋อ
พอมันเป็นเมฆแผ่นเนี่ยมันไม่ได้ฝนที่เป็น น้ำเป็นเนื้อหรือเป็นเม็ดใหญ่ๆนะมันเป็นเม็ดเล็กๆบ้างนะฮะบางทีมันอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มีตกลงมาบ้างเป็นบางครั้งที่ได้น้ำได้เนื้อนะฮะเป็นบางครั้งแต่ส่วนใหญ่เป็นเมฆแผ่นแล้วไอ้พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ฝน เล็กๆน้อยๆนะครับหรืออาจจะมีปานกลางบ้างแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราดูจากตอนนี้นะคะ ทางภาคใต้ โอ้โฮ ภาคใต้นี่ สีส้ม ๆ นั่นบริเวณไหนคะคุณชัยชาญทางฝั่งอ่าวไทย
บริเวณ
อ่า อันดามัน
อยู่ทางเมียนมานะฮะอยู่ทางเมียนมาใช่ครับผมไอ้ตัวนี้ก็จากมรสุมที่มันอัดเข้ามานั่นแหละแสดงว่าบริเวณนั้นนะมันมีลักษณะของลมที่มันอัดกันอยู่ตรงนู้นนะฮะลมไปสอบอยู่งั้นค่อนข้างเยอะนะฮะถ้ามันข้ามทางเมียนมามาได้มันก็จะเทือกเขาตะนาวศรีของเราก็ตากตอนล่างทางทองผาภูมิกาญจนบุรีตอนบน
เมียนมาใช่ไหมคะ? อืม ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้วจะอยู่แนว แถว ๆ จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ ก็จะมีสีส้มๆเลยมานิดนึง แสดงว่าข้ามเทือกเขาตะนาวศรีมาได้
ก็ได้แต่ก็เป็นลักษณะของ ถ้าดูจากภาพสีเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเมฆฝนแต่ว่าเมฆฝนที่ไม่ได้รุนแรงอะไร
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยมาแถว อ่า แถวระนองด้วยไหมคะ ราชบุรีแถวระนองแถวนี้
มีระนองตอนบนอยู่
มีระนองตอนบนอยู่ใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ อย่างนั้นพี่น้องชาวระนองก็ต้องระมัดระวังอีกแล้ว เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โห ระนองนี่ค่อนข้างที่จะได้ฝนตกต่อเนื่องเลย
<laughs>
ค่ะ แล้วนี่ยังตกต่อเนื่องต่อใช่ไหมคะ
ยังมีมาเรื่อยๆอยู่นะของระนองเนี่ยมันจะบอกว่าขาดไปเลยก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเพราะระนองที่ฐานีเราเนี่ยมันจะอยู่ติดกับเมียนมาค่อนข้าง
ค่ะ
มากนะครับผมติดกับเมียนมาแล้วก็ทาง
ค่ะ
ชุมพรเนาะ ทางด้านนั้นนะฮะแล้วว่าถ้าฝนมันข้ามเมียนมาไปนิดนึงก็จะตกที่ตัวระนองเราได้
อื
นะครับผมนะฮะ
มค่ะ
ที่ตัวระนองตอนบนข้างระนองตอนบนมันจะเป็นกระบุรีนะฮะที่ติดกันแล้วก็ตัวเมืองระนองที่ฐานีเราตั้งอยู่เนี่ยมันก็จะ มีฝนที่ข้ามจากเกาะเล็กๆของเมียนมาเนี่ยมาถึงเราได้แต่ส่วนตอนล่างๆเองเนี่ย ในช่วงนี้ฝนจะน้อยอยู่นะฝนส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ติดกับเมียนมานั่นแหละที่จะมีฝนได้นะฮะ
ค่ะ พอดีว่าเวลาของเราน้อยนะคะ อากาศโดยสรุปแล้วกันนะคะ ทั้งประเทศ
ครับ
ตั้งแต่เที่ยงวันนี้ คุณชัยชาญจะเป็นยังไงบ้างคะ
เที่ยงวันนี้นะครับฝน ในวันของวันนี้ สำหรับประเทศไทยตอนบนเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ย นะการกระจายฝนยังค่อนข้างดีอยู่นะฮะก็ประมาณสัก
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้นะฮะฝนตกหนักก็มีบ้าง แต่เป็นทางตอนบนและด้านตะวันตกของภาคเหนือ
ค่ะ
และ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเน้นทางด้านตอนบนทางแถบบึงกาฬหนองคายเนาะแล้วก็มาทางด้านซีกตะวันออกนะนครพนมสกลนครนะฮะมุกดาหารแล้วก็อาจจะ
นครพนม
ลามลงมาถึงอุบลราชธานีแต่ทางข้างล่างเนี่ยไม่ได้หนักเท่าข้างบนข้างบนจะหนักกว่า
ค่ะ
นะอย่างเช่นปัจจุบันเองเนี่ยฝนก็มีอยู่แล้วนะฮะจาก เรดาร์สกลนครเองเนี่ยเข้าไปดูเองเนี่ยนะฮะฝน
บึงกาฬ
บึงกาฬหนองคาย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
อุดรสกลกาฬสินธุ์นครพนมเนี่ยฮะนครพนมน่าจะโดนเยอะเพราะตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังตกแช่อยู่นะฮะแต่มีการเคลื่อนตัวไปที่ ลาวนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเราเทือกเขาในลาวเขาตกชุ่มฉ่ำไปเลยนะฮะ
อื มค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนในภาคอื่นเองเนี่ยนะครับภาคกลางเองฝนไม่ได้เยอะอย่างที่บอกไปอยู่ตามด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะฮะก็ตรงกลางมันค่อนข้างเว้านะฮะแล้วมันค่อนข้างน้อยนะครับผมก็จะมีตอนล่างที่ลงมาก็ทาง
ค่ะ
สมุทรสงครามสมุทรสาครก็อาจจะมีได้บ้างแต่ก็เป็นฝนเล็กๆน้อยเท่านั้นเองนะ ส่วนภาคตะวันออกเองอ่ะเป็นด้านรับลมมรสุมนะครับก็ จะมีฝนอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักอาจจะมีได้บ้างนะครับผมนะแต่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับผมทางแถบนครนายกปราจีนจันทบุรีและตราดผมเน้น ประมาณสี่จังหวัดนี้ส่วนไอ้สระบุรีอ่าขอไปครับสระแก้ว ชลบุรีระยองเองเนี่ยมันก็อาจจะมีหนักได้บ้างแต่ก็ ถือว่าหนักปกติของช่วงฤดูกาลนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คลื่นลมของทางด้านภาคตะวันออกเองเนี่ยได้รับลมเนี่ยก็ขึ้นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรได้บริเวณฝาครับมีฝนฟ้าคะนองก็จะมากกว่า สอง เมตรนะครับผม การเดินเรือก็ระมัดระวังด้วยนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกเองเนี่ยในวันนี้ก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะสามสิบ
อืม
ก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ฝนไม่ได้เยอะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางเท่านั้นเอง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก การกระจายตกพื้นที่ก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผมนะ หนักไหมไม่ถึงกับหนักนะครับผมเป็นระนองพังงานะฮะ ตังสตูลอะไรตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับคลื่น ทางด้านอันดามันตอนบนยังค่อนข้างแรงนะก็อยู่ประมาณสองเมตรนะถ้าสูงกว่านั้นอีกไปทางไอ้อ่าวมัตตบันน่ะ มันก็จะอยู่ไป สองถึงสาม เมตรได้อยู่นะฮะข้างบนนู้นนะครับแต่ถ้าเป็นกระบี่ลงมาเนี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับผมนะฮะการเดินเรือก็ต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม
ค่ะ
กรุงเทพมหานครเองก็ในวันนี้ก็อยู่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม ก็คงจะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆเย็นออกไปครับผม
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะ วันนี้วันศุกร์ด้วย ปกติก็รถติดอยู่แล้วนะคะ
<laughs>
ก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วนะคะ อย่าลืมพก พกร่มไปด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะเกิดติดฝนกลับบ้านไม่ได้ <chuckles> นะคะ
<laughs>
อา มีสายมาอีกสายหนึ่งนะคะ คุณธวัชชัยจากฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะคุณธวัชชัย
สวัสดีผอชัยชาญแล้วก็รถยานะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อวานจัดหนัก summer sale เลยครับ
จัดหนักค่ะ <chuckles>
<laughs>
โอ้ก็เอาแล้วครับ ทั้งฝนทั้งลมเลยแต่ว่าไม่ฟ้าครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้มันจะเหมือนเมื่อวานไหมครับผอ
วันนี้น่าจะเบาลงไปนะฮะแต่ก็ยังมีฝนเข้ามาได้อยู่นะครับผม ไม่ไม่เยอะไม่ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วสภาพค่อนข้างที่จะดีกว่า
แล้วอีกเจ็ดวันข้างหน้ามันจะเป็นไงบ้างครับผอ
อ๋อฝนมันมันจะบอกว่าในเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยฝน อ่า เป็นช่วงๆมาเป็นช่วงๆเนาะมาเป็นช่วงๆอย่างเมื่อวานเยอะ วันนี้ก็จะน้อยลง แล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับมาเยอะใหม่อย่างเงี้ยฮะเป็นเว้นวรรคไปแบบนั้นเพราะว่าที่ของเรามันจะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างเดียวเลยทางด้านแถบนั้นนะฮะ ซึ่งลมมันก็แรงไม่ค่อยสม่ำเสมออยู่ณช่วงนี้นะครับ
จะถามผอนิดนึงผมสงสัยว่าแล้วถ้ามี ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนมันจะดันให้ร่องมรสุมไปภาคใต้เร็วไหมครับ
อ๋อไม่ไม่เร็ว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  เพราะตัวเนี้ยความกดอากาศสูง เท่าที่ดูมามันยังไม่ถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้นนะครับผมนะ ร่องของเราก็ยังอยู่ข้างบนอยู่มันไม่ได้ดันพรวดลงไปเลยนะครับยังเป็นไปตามปกติของ บ้านเราอยู่ครับผม
และเอลนีโญเป็นไงบ้างอะครับตอนนี้
เอลนิโนตอนนี้ยังเป็นลักษณะของปรากฏการณ์ เอลนิโนอยู่นะครับแต่เป็นเอลนิโนกำลังอ่อนนะครับและในการคาดการณ์ที่เขาทำนายไว้ในช่วงถึงสิ้นปีนี้นะครับก็ยังมีโอกาสเป็นเอลนิโนอยู่นะครับในความเป็นปกติหรือความเป็นลานีญายังไม่
ครับ
ยังไม่ขึ้นมาครับผม
ว่าที่แรกนึกว่า ว่าผมฟังแล้วเขาบอกว่าเดือนเดือนเดือนตุลาธันวาเขาบอกจะเป็นเอลนิโยกำลังแรง ใช่ครับผอ
อ่าไอตัวนี้ยังไม่ยืนยันนะครับผมตัวนี้ยังไม่ยืนยันเพราะว่าตัวนี้เป็น ตัวที่คาดการณ์และยังเขายังไม่ได้ยืนยันในเรื่องของความรุนแรงแต่ที่เขาบอกว่ามันทำไมรุนแรงเพราะว่า ต้องดูว่าตุลาพฤศจิกายนเนี่ย บ้านเรามันจะเป็นฤดูหนาวใช่ไหม
ครับ
แล้วโดยปกติบ้านเรามันเป็นช่วงแล้ง ของประเทศไทยตอนบนเป็นฤดูหนาวที่ฝนมันจะหายไป มันมามาบวกกับเอลนิโนที่มีฝนน้อยมันงั้น ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาจับผูกกันก็ได้นะฮะ ที่เอลนิโนทำให้ฝนน้อยแล้วมามาช่วงกับฤดูแล้ง ฝน ไม่มีอยู่แล้วมันทำให้เกิดความแล้งมากขึ้น พอเข้าใจนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
<chuckles>
ไป
เลย
ก็ นักวิชาการบางคนเขาก็พูดว่ามันจะแรง
<laughs> ครับ
ก็เลยถามผอชัยชาญอ๋อ อายนี่ถูกต้องมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็เอลนีโญกับลานีญาเนี่ยนะคะ หลายๆท่านก็สับสน คุณชัยชาญ
อ่า
ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆอธิบายให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทราบไปเรื่อยๆนะคะ ไปทำความเข้าใจกันนะคะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของเราค่อนข้างน้อย แล้วก็มีคำถามทาง Facebook Live นะคะ เข้ามาหลายท่านมากเลยนะคะ ขอตอบคำถามของคุณผู้ชมที่รับชมทาง Facebook Live กันแล้วกันนะคะ
ครับ
เอาโดยสรุปแล้วกันนะคะ นครนายกแถวนครนายกปราจีนบุรีนะคะ อ่า แถวนครนายกและก็แถวปราจีนบุรีวันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
นครนายกปราจีนบุรีมีฝนได้นะครับผมซึ่งปัจจุบันเองก็มีฝนอยู่บนเขานะฮะ
ค่ะ
ไอแถบเอ่อเทือกเขาใหญ่แถบนั้นเขาเขียวเขาใหญ่อะไรนั่นนะ
ค่ะ
มีกลุ่มกลุ่มฝนอยู่นะฮะเป็นตอนนี้ก็ยังไม่ได้รุนแรงเป็นนั่นน่ะเล็กน้อยปานกลางอยู่นะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาจะตกในตัวเมืองไหมก็มีโอกาสได้นั้นในช่วงบ่ายๆเย็นๆนั่นแหละที่ฝน ก่อตัวในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยมันจะเคลื่อนออกไปได้นะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ นครนายกนะคะ ก็มีตกอยู่แถวๆเขาใหญ่
อือฮึ
นะคะ ค่ะ ปราจีนบุรีอากาศยังโปร่งๆอยู่ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ ค่ำ
ช่วงบ่ายๆบ่ายแก่เลยแหละบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่ไปแล้วนั่นนะครับ
ๆค่ะ อ่า ค่ะ ถึงจะมีคุณอเนกสวัสดีนะคะ นาเชือกมหาสารคามค่ะ จะมีฝนหนักวันไหนคะ
ฝนหนักช่วงนี้ไม่ค่อยจะมี <laughs> ถ้าดูจากโมเดลตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็คือสภาพอากาศ ทางแถบมหาสารคามเองขอนแก่นเองก็ดีนะฮะ ยังเป็นลักษณะเล็กน้อยปานกลางมากกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ความรุนแรงยังไม่มีนะฮะแสดงว่าฝนหนักยังไม่ค่อยมีอ่ะเพราะตัวแปรที่หลักๆส่วนใหญ่มันจะ
ค่ะ
ไปอยู่ข้างนอกประเทศเรานะฮะมันไม่ได้เข้ามาข้างใน
ค่ะ มาไม่ถึงเรานะคะ
ครับ
ต้องเป็นอีสานบนๆ อีสานทางด้านตะวันออกนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ ถึงจะได้เยอะ โอ้โห พิจิตร พี่น้องชาวพิจิตรหลายๆท่านนะคะ สอบถามเข้ามาค่ะ
อืม
พิจิตรฝนไม่ตกเลยข้าวในนาจะแย่แล้วยังไงดีอะคะคุณชัยชาญ
<laughs> น่าเห็นใจ น่าเห็นใจ ไอ้ตรงนี้ต้องพึ่งฝนหลวงแล้วล่ะ ให้ช่วยทำหน่อยเพราะว่าแต่จริงๆมันช่วงฤดูฝนนะฝนหลวงไม่ค่อยขึ้นนะครับผมคราวนี้ต้องเป็นการ
ฝน ค่ะ
เขียนคำร้องเข้าไปนะฮะเพราะว่าเป็นช่วงที่ความชื้นบ้านเราเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าตอนกลางของประเทศนี้ขาดจริงๆนะฮะน้ำไม่เพียงพอนะฮะเพราะเท่าที่ดูจากโมเดลหรือการพยากรณ์ล่วงหน้าเป็นเดือนเองเนี่ยตรงกลางของประเทศเองเนี่ยฝนค่อนข้างน้อยนะครับผมตั้งแต่เดือนที่แล้วและเดือนที่แล้วเพิ่งมาได้ฝนตอนปลายเดือน
ค่ะ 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 อืม
จนถึงต้น สิงหาเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ตามขอบ <laughs> ตรงกลางยังได้น้อยอยู่แต่ว่ามีฝนเข้ามาครับนั่นเองในช่วงนี้แต่ว่าเป็นฝนเล็กน้อยปานกลาง
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่เพียงพอ
มันมันไม่เพียงพอนะฮะ
ค่ะ น่าเห็นใจจริง ๆ นะคะ
ครับ
ค่ะ เช่นเดียวกับนครสวรรค์ไหมคะ โอ้โฮ ท่านนี้บอกว่านครสวรรค์นะคะ ไม่มีฝนเลยค่ะ พืช
ใช่
เกษตรจะตายหมดแล้ว
อืม
อืม ค่ะ
ที่จริงก็โอ้มันก็น่าจะมีฝนบ้างนะ
ค่ะ อาจจะไม่เพียงพอ
มีไม่เพียงพอตก
ค่ะ
แต่ว่า ก็เหมือนผมกลับไปพิโลกเนาะเอางี้ดีกว่าผมกลับไปพิโลกช่วงที่หยุดยาวนะฮะกลับไปสามวันเนี่ย
อะค่ะๆ
ไปเจอฝนอยู่วันเดียวเอง ที่พิโลกนะที่บ้านในตัวเมืองเลย
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเมืองเนี่ยแล้วก็เป็นฝนเล็กน้อย ร้อนมากถึงว่าไอ้ฝนที่มีเม็ดใหญ่มานิดนึงอ่ะ
มาแป๊บเดียว
ตกแป๊บเดียว
ค่ะ
ตกพื้นร้อนอ่ะ
<chuckles>
<laughs> อะไรนอนร้อนเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะ
แผ่นดินยังไม่ชุ่มเลย
ครับยังไม่ชุ่มยังไม่คลายร้อนเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันครึ้มนะฮะมันครึ้มจริงครึ้มมีเมฆมาดำแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ดำมากนะฮะเมฆเทาๆ
แต่ไม่ตก ค่ะ
ก็แล้วก็ไม่ตกนะฮะ
ค่ะ
ลมมีแค่อยู่วันเดียวแป๊บเดียวแล้วก็ลมมันก็หายไปนะฮะ
ก็กลับมาร้อนใหม่
แล้วก็ร้อนใหม่ใช่
ค่ะ
หรือว่าทำไมคนภาคเหนือเขาบอกว่าไม่เห็นมีฝนเลยร้อนจะตายบอกโอ้ผมกลับไปโอ้ผมรู้เลยเนี่ยร้อน
อา ค่ะ พอเราได้สัมผัสจริง ๆ รู้เลย
ครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นในบางพื้นที่นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนกลางของประเทศนี่ยอมรับเลยว่าฝนไม่ค่อยมีเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ สวีชุมพรนะคะ มีเมฆนะคะ แล้วก็จะมีฝนไหมคะ สำหรับที่สวี อ่า ฉุ สวีชุมพร
เอ่อวันนี้นะครับมีได้ครับผมแต่ก็ยังเป็นฝนเล็กน้อยอยู่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ชุมพรก็หลาย ๆ ท่านนะคะที่สอบถามเข้ามา บึงกาฬจะตกอีกนานไหมคะ ที่นี่ก็ตกเยอะเกิน ไป <chuckles>
<laughs> ตกไม่หยุดอยู่น่าอิจฉามากเลย
ค่ะ
นะฮะ เออ ว่ามันตก เนี่ยอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยมาตลอดอะครับ
ค่ะ
จะบอกให้หยุดก็บอกหยุดไม่ได้สั่ง
ก็คงยากเหมือนกัน
เราสั่งไม่ได้
ค่ะ แถวลพบุรี สระบุรีล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้าง?
<laughs> มันตรงนี้ก็แล้งอยู่นะฮะเพราะว่าฝนเข้าไม่ถึงนะฮะมีมาก็เป็นแม่บางวันตกบางพื้นที่ก็เป็นเล็กน้อยปานกลางแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ คุณประสบสุขถามว่ากะเปอร์ระนองจะแล้งหรือยัง ค่ะ
ยังครับ
ยังนะคะ อันนี้ก็ยังตกเรื่อย ๆเลย
<laughs> เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เดี๋ยวมาใหม่
ค่ะมา
ไอ้ช่วงนี้ฝนดูน้อยแต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์ไปเนี่ยเดี๋ยวฝนมาอีก
ก็มาอีกแล้วนะคะ
ครับ
สุโขทัยก็ไม่ตกนะคะ
ตกด้านตะวันตกแต่ตกไม่ทั่วสุโขทัยตกไม่ทั่ว
สุโขทัย ค่ะ ไม่ ไม่ตกเข้ามาตอนใน ๆ
ครับ
ค่ะ สุพรรณบุรีล่ะคะ แถวสุพรรณบุรี
สุพรรณก็ตกน้อย ตกไม่ทั่วเห็นครึ้มๆอยู่ตรงราชบุรีนั่นแหละ
ค่ะ ปทุมจะตกไหมคะวันนี้
ปทุมมีครับผมมีฮะ มีฝนได้ครับดูจากตรงนี้เองเนี่ยฝนจะเป็นช่วงบ่ายแก่ไปนะฮะปทุมก็จะเป็นปทุมตอนล่างที่ติดกับกรุงเทพมหานครนะครับผม
ค่ะ
น่าจะเป็นแถวเซียซะแล้วมั้งเนี่ยติดกับกรุงเทพใช่ไหมอืม
อ๋อแถวเซีย ค่ะใช่
รังสิตเนี่ยนะฮะตรงนี้ฝนไม่ได้รุนแรงนะเป็นเล็กน้อยปานกลางแค่นั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะพอรับได้
ครับ
ค่ะ <laughs> ท่าน ท่านนี้บอกว่าที่พบพระจังหวัดตากนะคะ เมื่อไหร่จะหยุดคะ อันนี้ก็ตกเยอะอีก <laughs> ค่ะ
อันนี้มาเรื่อยๆเลย
วันนี้ก็ยังเรื่อยๆ ยังตกหลายวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แต่ตรงนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการหลากน้ำนะครับผม นะฮะพึ่งก็เห็นว่ามันมีมีประสบภัยอยู่ใช่ไหมทางแถบนั้นครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ติดกับเทือกเขาสูงด้วยแถวนั้นนะคะ
ครับ
ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ ดินโคลนถล่มด้วยนะคะ
ครับ
เชียงรายยังรอฝนอยู่ค่ะ
อ่ะยังไม่ตกอีกเหรอเชียงราย
ค่ะ
ตรงไหนของเชียงรายเนี่ย
อ๋อ ค่ะ จากท่านกำนันสมนึกนะคะ บอกว่าวิงวอนค่ะ จากอำเภอเทิง ขอฝน
เทิงเชียงรายอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะใช่ <laughs> น่าจะมาอยู่แถวตอนในๆไหมคะ ถ้าเป็นเชียงรายแถวๆแม่สายเนี่ย ตอนนี้มีฝนอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ครอบคลุมเท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณชัยชาญ
อืม ไม่ควบคุมหมอเทิงอยู่ตรง
ตอนกลางๆ
ตอนตอนนี้ที่ติดกับไอ้ ภูซางของพะเยานะฮะติดกับพะเยาเทิงเนี่ย นะมันมีนะแต่มีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมนะเนื่องจากสภาพภูมิประเทศของทางเขาเองเนี่ย สภาพภูเขานะฮะทางภาคเหนือเองเนี่ย
อืมค่ะ
การตกเนี่ยตกไม่ได้ทั่วนะมันจะเป็นตกที่ว่ามันเป็นคลื่นภูเขาที่ ยกมาแล้วไอ้ตรงนี้ก็จะอาจหายไปและอีกทีหนึ่งก็จะขึ้นมาอีกลูกอีกอีกร่องหนึ่งอีกร่องเขาหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ของเทิงสภาพภูมิประเทศน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้มันก็เลยเป็นนั้นเหมือนกับว่าตัวบล็อกเขา
ค่ะ
นะโดนบล็อกเขาเหมือนหลังเขาอะนะ
ค่ะ คุณอำนาจบอกว่าเวลาหมดแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วกัน พระรามห้า กรุงเทพมหานคร วันนี้จะมีฝนได้ไหมคะ
มีได้ครับผมครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เวลาหมดแล้วจริงๆนะคะ ยังไงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ สอบถามได้กับสายด่วนของกรมอุตุนิยมวิทยา หนึ่งหนึ่งแปดสอง นะคะ และพรุ่งนี้นะคะ ติดตามได้กับรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนนะคะ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องขออภัยหลายๆท่านด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณชัยชาญด้วยนะคะ คุณอำนาจนะคะ และก็น้องเบนน้องกิติค่ะ วันนี้เราสี่คนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ